พี่น้อง โอ้ย แมลงภู่ มาดูต้นอะไรนี่ กอไผ่ในกระถาง <laughs> กอไผ่ในกระถาง หามึงหน่อไม้ก่อนมีบ่
เออ จะบ่เหยียบเงาบักพริก ข่อยบอกคุณแม่
ไหนคะ
บักพริกอยู่ที่ตีนน่ะ เอ้ย เงาอันบักกล้วยอยู่ที่ตีนน่ะ
ไม่เห็น
กินน่ะเป็นสิบเป็น 20 หน่วยแหละเลยค่ะเลย
นี่คือไผ่จืดนะคะ ไผ่จืด บ่แม่นไผ่กินเด้อจ้ะพี่น้อง เขาปลูกไว้ในกระถาง สวยมากจ้ะพี่น้อง สมัยแต่เป็นเด็กน้อยก็เห็นพ่อเพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านอยู่เนาะจ้ะ สรรพคุณของนี่ สรรพคุณชั้นยอด แก้อะไรนะ เออ ถอนพิษเบื่อเมาเนาะค่ะ กินเหล้ากินเบียร์ ส่างเมา ก็ต้มไปกิน ต้มกิน เออ เบื่อเห็ด เบื่ออีหยัง แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องไปเสิร์ชหาตรง Google ก่อนเด้อจ้ะ สมุนไพรทุกอย่างนะคะพี่น้อง เออ สมุนไพรทุกอย่างเราอย่าเก็บมากินโดยพลการโดยที่ไม่ศึกษานะคะ ต้องศึกษาก่อนเด้อค่ะ อันนี้คือต้นไผ่จืด ว่านไผ่จืดเนาะจ้ะ บ่แม่นกอไผ่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เป็นพืชสมุนไพรโบราณ แต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่ปลูกมาจ้ะ มาดูกันนะคะ นี่ สวยๆ จ้ะ